สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่เพชรยนต์นะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่สวยๆ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Toyota Vios 1.5E นะคะ ปี 2013 สีขาวสวยๆ กันไปเลยค่ะ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 137,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 279,000 บาท ผ่อนต่อเดือนจะอยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ดูหลอดไฟเป็นฮาโลเจนค่ะ วงล้อจะเป็นล้อแม็กนะคะ ยางขอบ 15 ปียางปี 17 นะคะลูกค้า สวยๆกันไปเลยค่ะ ตำหนิน้อยมาก เรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ เครื่องตัวนี้จะเป็น VVTi นะคะ อยู่ที่ 1,500 cc ฝากระโปรงหน้า แท้จากศูนย์เลยค่ะ ไม่เคยชนหนักนะคะ เรารับประกันได้ ด้านข้างจะเป็นสวยๆเลยนะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ อันนี้สี จะเป็นขอบสีขาวหมดเลย ฟิล์มกระจกติดมาให้แล้วนะคะ กระจกแท้จากโรงงานกันเลยนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานชัดเจนค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันนะคะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย LED ระบบเซ็นเซอร์มีให้ 2 จุดนะคะ ด้านล่าง สวยๆกันเลยค่ะ ข้างบนข้างหลังไม่มีรอยไม่มีแตกนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ข้างในเก็บของได้เยอะมาก ดูนะคะ ข้างบน แทบจะไม่มีรอยเลยน็อตแท้เลยค่ะ จากศูนย์ไม่มีรอยแกะ ไม่มีการชนแรงมาอย่างแน่นอน น็อตไม่มีรอยขันเลยนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ชัดค่ะลูกค้า สวยๆค่ะ มาค่ะ มาดูด้านในกันค่ะ อันนี้จะเป็น two-tone น้ำตาลนะคะ ผสมด้วยสีเบจ มีระบบ central lock ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ปรับได้เลย ข้างในกว้างมากเลยค่ะ
หากลูกค้าท่านไหนสนใจเดี๋ยวใหม่ทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนะคะขอบคุณค่ะ
ระบบแอร์จะเป็นระบบแอร์ manual นะคะปรับได้ 4 ระดับกันเลย เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะทุกคน ภายในรถกว้างน่าใช้มากเลย